ปัญหาถัดไปค่ะ <coughs> หนูเพิ่งเริ่มงานวันแรก คนรู้จักกันชวนไปทำ พอไปทำเข้าจริงๆมันยากมากๆ เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งตอนอยู่ม.ปลาย หนูกลัววิชาคอมพิวเตอร์มากๆ กลัว อย่างฝังใจ เป็นปมในใจถึงตอนนี้เลย เวลาเรียนมหาวิทยาลัยก็เลือกจะหนีวิชาคอมพิวเตอร์ แต่ตอนนี้มาทำงานวันแรกก็อยากลาออกแล้ว เพราะกลัวทำไม่ได้ กังวลมากๆ ไม่มีใครสอนงานเท่าไหร่เลย เพราะเขาจะลาออกแล้ว หนูจะฝ่า ฟันปมในใจ ก้าวข้ามปมในใจ หนูไม่สามารถก้าวข้ามมันได้เลย อยากลาออกเลยค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ในใจของคนเราเนี่ยมันก็จะมีปมอะไรที่เราเคย ทำไม่ได้ และเราก็กลัวนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็บังเอิญมาสมัครงานแล้วก็ได้งานนี้แล้ว ทำไมเราไม่ลองคิดล่ะคะว่าเวลาที่เปลี่ยนไป เราก็อาจจะค่อยๆดูจากงานที่ทำ แล้วก็เมื่อไม่มีใครสอนเรา เราก็ค่อยๆลองค้นคว้าลองอ่านลองผิดลองถูกไปนะคะ แล้วมันก็ต้องทำได้ค่ะ เพราะคนเราเนี่ยถ้าเราเรียนจบมาได้จนถึงตอนนี้เนี่ยไอ้วิชาแต่ละวิชาเนี่ย เรามีปัญญาที่จะค่อยๆอ่านแล้วก็หา คู่มือ แล้วก็ค่อยๆลองผิดลองถูกแล้วก็ทำไป แต่เราต้องตั้งสติเอาไว้ว่า ไม่มีอะไรยากเกินความเพียรพยายามของมนุษย์ไปได้นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าโอ๊ยเราเกลียดมาก สมัยเรียนก็หนี ไม่เข้าไม่เรียนไม่อะไรเลย ก็ถ้าเราไม่เข้าไม่เรียนไม่สนเลย เราก็ไม่รู้เราก็ทำไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเป็นงานของเราแล้ว เราก็ต้องสนใจ เราก็ต้องรู้ เราก็ต้องทำให้มันได้ ถ้าเราตั้งใจอย่างนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ที่ความเพียรของมนุษย์เราจะทำให้สำเร็จ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะคะ เราก็ปลอบใจตัวเองอย่างนี้ และเราก็เพียรพยายามค่ะ และถ้าเราทำได้หนหนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้ปมอันนี้มันก็จะสลายไป และในชีวิตของเราเนี่ย เราก็จะมีความสงบผาสุกขึ้น เพราะจะไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เรากลัวอย่างนี้อีกแล้ว เพราะมันต้องมีค่ะ เด็กๆเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เราเคยไปเจอแล้วเราทำไม่ได้แล้วเราก็กลัวมันมาก แต่ถ้าเราจัดการหนึ่งครั้งได้ อีกหน่อยครั้งต่อๆไปเราก็ทำได้สำเร็จนะคะ เพราะพระพุทธเจ้าบอกแล้วค่ะ บุคคลจะล่วงทุกข์เพราะความเพียร ไม่มีอะไรค่ะ ที่มนุษย์เราเนี่ยจะทำไม่ได้ ถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆนะคะ